นักท่องเที่ยวผงะเมื่อพบหม้อดินกระดูกผีริมแม่น้ำกวงบริเวณสถานที่ปล่อยปลากลางเมืองลำพูน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกานักท่องเที่ยวพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดลำพูนหลังจากได้ท่องเที่ยวแล้วได้พากันไปทำบุญปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์นะ บริเวณสะพานน้ำกวงหน้าวัดดังแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน หลังจากนั้นได้เดินไปที่ปล่อยอาหารปลาบริเวณน้ำแม่น้ำกวงพบกับหม้อดินเผาตกอยู่ในน้ำและพบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ เต็มในหม้อถึงกับผงะ จึงได้บอกและสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านแถวใกล้เคียง ว่าสถานที่ตรงนี้ใช้ปล่อยอาหารปลาแล้วยังใช้ลอยอังคารได้อีกหรอ สมควรหรือไม่ จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ ณ บริเวณตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นสถานที่ปล่อยปลาทำบุญ เข้ามาสอบถามกับนางสาววีรนุชเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในสถานที่ทำบุญปล่อยปลาแห่งนี้ ตนได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่า ก่อนหน้านี้ได้มีผู้คนนำผงเถ้ากระดูกมาโปรยแถวบริเวณนี้ หลายรายแล้วล่าสุดก็จะเป็นหม้อดินเผาหม้อใหญ่มาก แต่ถูกปิดหม้อไว้และตอนนี้เดินหาดูปรากฏว่าไม่เจอแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ผ่านมาล่าสุดได้มีอีกคนกลุ่มหนึ่งได้นำหม้อดินเผา เข้ามาไว้ในน้ำอย่างที่เห็นแต่ไม่เห็นพระมาสวดแต่อย่างใด มันเป็นการลอยอังคารแบบถูกวิธีหรือไม่ ส่วนในความรู้สึกของตนแล้ว รู้สึกว่าบริเวณนี้ไม่เหมาะสมที่จะทำการลอยอังคารแบบนี้ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอาจทำให้เป็นที่เกรงกลัวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวในบริเวณนี้หรือในจังหวัดลำพูนอีกด้วย ต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามไปทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย คุณบุญช่วยเจ้าที่กู้ภัยคนเมืองลำพูนทราบว่า ตนได้เดินทางมากับนักท่องเที่ยว เพื่อมาทำบุญปล่อยปลาแต่พอเอามาถึงที่เกิดเหตุ ได้มาพบกับหม้อดินเผาตกอยู่ในน้ำ ตนได้มองดูแล้วไม่ใช่หม้อดินเผาธรรมดา แต่เป็นหม้อดินเผาที่เต็มไปด้วยเถ้ากระดูกคนตาย และลอยเกลื่อนอยู่ในน้ำอีกจำนวนมาก ตนจึงอยากแนะนำให้ผู้กระทำหรือคนที่คิดจะทำการลอยอังคาร ไม่ควรที่จะมาลอยในสถานที่ตรงนี้ ซึ่งตนคิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับการใช้พื้นที่การทำบุญเป็นพื้นที่ลอยอังคาร ควรที่จะนำไปลอยที่แม่น้ำปิงหรือไม่ก็แม่น้ำโขงก็ได้ สำหรับการลอยอังคารของชาวภาคเหนือบางสถานที่ส่วนมากแล้วจะไม่มีการลอยอังคารสำหรับชาวภาคเหนือแล้วกระดูกคนตายได้นำเก็บกระดูกเอาไว้ในโกดอบริเวณป่าช้าเป็นส่วนมากสำหรับการลอยอังคารของชาวภาคเหนือ ส่วนมากจะลอยอังคารเฉพาะกระดูกของคนตายโหง หรือไม่ก็เสียชีวิตผิดธรรมชาติเท่านั้น
แต่ว่าไม่ ไม่เห็นมีพระมา ที่มาลอยอังคารใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มา มาบ่อยค่ะ ตรงเนี้ยจะมาลอยกันบ่อยค่ะ พอเห็นกระดูกก็กลัว
เห็นเห็นเป็นชิ้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นเขาเอามาลอยก็จะเป็นป่นๆนะคะ กระดูกจะป่นแล้ว
อืม
แต่รอบรอบนี้ล่าสุดคือกระดูกยังมีแบบเป็นชิ้น อันอันนี้เพิ่ง
ที่หม้อเล็กๆไอ้ตัวนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ถ้าพี่กู้ภัยเขาไม่ได้มาบอกเราก็ไม่เห็น น้ำมันลงด้วยอะค่ะ อันนี้น้ำเพิ่งลง
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้คือมาบ่อย
มามามาหลายชุดค่ะ อาทิตย์เนี้ยเห็นบ่อยหน่อยสองชุดสามชุดที่ที่มาลอย มันไม่ใช่แม่น้ำใหญ่อะเนาะ แล้วก็พอนักท่องเที่ยวเขาลงมาแบบเนี้ย น่าจะเห็นแบบกระดูก มันก็จะมีผลไหมว่าเขาจะไม่กล้ามาอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ไอไอไอตรงเนี้ยไม่ไม่ออกมาค่ะ กระดูกน่าจะยังอยู่ข้างในแต่หม้อหายไปละ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาลอยอังคารนะคะเขาจะมากับผ้าขาวนะ ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยค่ะที่เห็นนะ มากับผ้าขาวแล้วก็เขาก็จะโปรยไปเนาะ แล้วก็มีดอกไม้ แต่ไม่เห็นพระมา
เป็นกระดูกเป็นหม้อเลยแล้วก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ครับเอามาลอยอังคารตรงนี้ แต่ในกรณีความคิดของผมมันไม่สมควรนะครับ ที่ทุกท่านเอากระดูกผู้เสียชีวิตมาลอยอังคารไว้ตรงนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย น่าจะเอาไปลอยอังคารที่แม่น้ำปิง หรือว่าแม่น้ำโขงแม่น้ำใหญ่ๆนะครับ ไม่สมควรที่จะเอามาลอยแม่น้ำแบบเล็กๆ แบบนี้ครับ อีกอย่างมันเป็นที่ปล่อยปลาด้วยครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็ซื้อปลามาปล่อยกันเยอะครับ พอสมควรเขามาเห็นเขาก็ตกใจหวากันหมดครับ มันมันดูแล้วมันมันมันไม่สมควรครับ อยากให้เปลี่ยนพฤติกรรมครับ ไม่ต้องเอามาลอยไว้ตรงนี้นะครับ กระดูกผู้เสียชีวิตนะครับ